โอมชานติ วันนี้วันที่สองเดือน กันยายนปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของ Murli ในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานดังเช่นที่ลูกมีศรัทธาว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ทุกหนแห่งและท่านนั้นก็เป็นพ่อของลูก ดังนั้นลูกก็ยังจะต้องอธิบายสิ่งนี้ให้กับคนอื่นๆแล้วเติมศรัทธานี้เข้าไปในพวกเขาต่อมาก็ถามความคิดเห็นของพวกเขา คำถามของ Murli ในวันนี้พ่อถามอะไรลูกๆซึ่งไม่มีใครสามารถถามได้ คำตอบเมื่อพ่อพบปะกับลูกๆท่านถามลูกๆเรานั้นได้พบปะกันมาก่อนไหม ลูกผู้ที่เข้าใจสิ่งนี้ก็จะพูด ทันทีใช่บาบาเราพบปะกับท่านเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว ผู้ที่ไม่เข้าใจสิ่งนี้ก็จะสับสนไม่มีใครอื่นใดจะมีเซนส์หรือความรู้สึกที่จะถามคำถามเช่นนั้นได้ พ่อผู้เดียวอธิบายความลับของวงจรทั้งหมดนี้ให้กับลูกๆสาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกดังเช่นที่พ่อและความรู้นี้แฝงตัวเช่นกันจงเพียรพยายามอย่างแฝงตัวแทนที่จะร้องเพลงและอ่าน กวีและอื่นๆให้คงอยู่อย่างเงียบๆจดจำพ่อในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่วในความเงียบจุดที่สองโลกเก่ากำลังจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นลูกก็จะต้องเอาการติดยึดของลูกออกไปจากมันอย่าได้เห็นในขณะที่เห็น ติดต่อสติปัญญาของลูกอยู่กับโลกใหม่ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆขอให้ลูกนั้น จงทำคุณสมบัติพิเศษของชีวิตบรามินธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติของลูกแล้วจงมาเป็นผู้ที่เพียรพยายามอย่างง่ายดาย ชีวิตบรามินของลูกนั้นพิเศษ ศาสนาบรามินของลูกและการกระทำของลูกก็พิเศษนั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดเพราะลูกนั้นได้ทำตามสาขาพ่อบรามาใน การแสดงการกระทำของบรามิน ธรรมชาติของบรามินนั้นก็เป็นธรรมชาติพิเศษ ธรรมชาติที่ธรรมดาธรรมดาหรือธรรมชาติปีศาจไม่ใช่ธรรมชาติของบรามิน เพียงแต่เก็บไว้ ในสำนึกรู้ของลูกเช่นนี้ว่าฉันคือดวงญาณพิเศษ เมื่อธรรมชาตินี้นั้นเริ่มเป็นธรรมชาติลูกก็จะมีประสบการณ์กับมันว่าอยู่อย่างง่ายดายและมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมกับพ่อได้ลูกจะมาเป็นตัวแห่งการจดจำและ มาเป็นตัวของพลังด้วยความพยายามนี้นั้นง่ายดาย คติพจน์ผู้ที่กระจายแสงแห่งความบริสุทธิ์และความสงบไปทุกๆที่คือประภาคารแสง อัจฉะ โอมชานติ